สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการรักไม่รู้โรยค่ะดำเนินงานโดยคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เผยแพร่นะคะทาง Facebook นะคะที่ NURADIO นเรศวรค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุภาพรแนวบุตรนะคะ ท่านก็มาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งค่ะจากเทปที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเรามาคุยกันเรื่องของสมาธิบำบัดหรือ SKT เป็นไปบางส่วนแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็อาจารย์นะคะก็อยากจะมาให้คำแนะนำหรืออยากจะมาสอนอีกสักท่าหนึ่งนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังอะค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเวลาเราลงชุมชนหรือเราเจอคนส่วนใหญ่ทั่วไป ก็จะมีปัญหาเรื่องของโรคเบาหวานกับโรคความดันโลหิตสูงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ลงไปเงี้ย5คน10คนส่วนใหญ่ก็ต้องมีโรคนะคะ ส่วนใหญ่พวกนี้เข้ามา ก็วันนี้นะคะก็เลยอาจารย์สุภาพรก็จะมาช่วยแนะนำนะคะ SKT สมาธิบำบัดนะคะในการจัดการโรค2โรคนี้ค่ะที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะค่ะ ก็วันนี้เป็นท่าที่เท่าไหร่นะคะอาจารย์ที่จะดูแลเรื่องโรคเรื้อรัง2โรคนี้ค่ะ
ค่ะอ๋อก็ขอต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็ ทวนนิดนึงนะคะ SKT นะคะสัปดาห์ที่แล้วเราทำท่าที่7ไปนะคะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นท่าที่3นะคะก็มีชื่อว่านะคะนั่งยืดเหยียดผ่อนคลายประสานกายประสานจิตนะคะก็จะสามารถทำได้ ตอนนั่งตอนนอนที่อยู่ที่บ้านนะคะก็ ทวนอีกนิดนึงเนาะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งมาเปิดดูเทปนี้นะคะก็ SKT ก็เป็นชื่อย่อของรองศาสตราจารย์ดร.สมพรกันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีนะคะของมหาวิทยาลัยมหิดลที่ ร่วมกับกรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ทำใน ผู้ป่วยโรคเรื้อรังทั่วประเทศเนาะเพื่อ ควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันที่จะช่วยคุมอาการพวกโรคเรื้อรังต่างๆนะคะเป็นการฝึกสมาธิแบบหายใจผสานกับโยคะแล้วก็การออกกำลังกายแบบเคลื่อนไหวนะคะ
ค่ะก็สัปดาห์ที่แล้วเราฝึกท่าที่7นะคะเนาะไปที่ว่าบอกว่าช่วยคนทั่วๆไปนอนหลับท้องผูกหอบหืดอะไรอย่างนี้แล้วก็ได้โรคเรื้อรังบ้างเล็กน้อยแต่อาทิตย์นี้เราจะมาเจาะเรื่องโรคเรื้อรังเลยใช่ไหมคะเบาหวานความดันท่า3
ค่ะ ค่ะ
ท่าที่ 3
ก็ ท่าที่7ก็โรคเรื้อรังด้วยแล้วก็คนทั่วไปด้วยท่าที่3นี่ก็เป็นเทคนิคที่3ก็จะมีประโยชน์นะคะในพวก เบาหวานความดันโลหิตสูงเนาะแล้วก็ไขมันตรง หน้าท้องหรือว่าไขมันในเลือดสูงด้วยนะคะก็จะมีประโยชน์แล้วก็พวก ปวดต่างๆก็จะดีขึ้นเพราะว่าการที่เราก้มไปนี่นะคะก็ จะไปกระตุ้นตรง ระบบประสาทเกี่ยวกับพวกข้อต่างๆพวก ปวดต่างๆด้วยก็จะดีขึ้น
อ๋อแสดงว่านี่คือสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาหรือว่าคนที่มีปัญหาเจ็บป่วยก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเริ่มฝึกไม่ทราบว่าข้อห้ามมีอะไรไหมคะสำหรับท่านี้ค่ะท่าที่3เนี่ยค่ะ
ท่านี้นะคะ สำหรับข้อห้ามก็คือก็ คล้ายกันกับท่าที่7เนาะ
อืม
ค่ะก็ต้องสวมเสื้อผ้าหลวมๆจิตใจเป็นสมาธิแล้วก็ ไม่วอกแวกไม่สนใจกับสิ่งแวดล้อมหายใจเข้าออกช้าๆให้สัมพันธ์กับ การเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็
อืม
สำหรับคนทั่วไปนะคะก็ฝึก20 ลมหายใจก็พออาจจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นอย่างใดอย่างหนึ่งคนทั่วไปที่ไม่ป่วยอะไรนะคะสำหรับคนที่ป่วยนะคะก็แนะนำให้เป็น30รอบลมหายใจเช้า 30รอบลมหายใจตอนเย็นแล้วก็ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานก็ควรทำหลังจากรับประทานอาหารแล้วสักประมาณ30
อืม อืม
นาทีนะคะเพราะว่ากลัวว่าน้ำตาลจะลงค่อนข้างไวแล้วก็จะวูบนะคะแต่ว่าถ้าเหนื่อยหรือวูบก็ให้หยุดพักไปก่อนในช่วงแรกๆก็ทานลูกอม
อืมค่ะ งั้นเดี๋ยวให้ไม่เสียเวลาเรามาฝึกกันเลยก็แล้วกันนะคะอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูเลยค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับท่าที่3นะคะนั่งยืดเหยียดผ่อนคลายประสานกายประสานจิตนี่นะคะก็คือ เราสามารถนั่งทำบนเตียงบนพื้นที่บ้านนะคะหรือว่าบนเก้าอี้ก็ได้แต่ว่าวันนี้จะสาธิตที่แบบนั่งทำบนพื้นเนาะค่ะก็เริ่มต้นนะคะให้นั่งนะคะเหยียดขาออกแบบนี้นะคะเข่าตึงๆนะคะแล้วก็ ส้นเท้าแยกกันนิดนึงนะคะเท่ากับช่วงลำตัวนะคะแต่ว่าถ้าเรามีพุงเยอะนะคะเราอาจจะแยกเยอะมันจะได้ช่วยให้เราก้มลงได้นะคะจากนั้นนะคะมือวางบนหน้าขาแบบเนี้ยนะคะเราจะผสานกับการหายใจนะคะ ตอนที่เราหายใจเข้าเราจะค่อยๆลูบมือเลื่อนตัวไปข้างหน้ากั้นลมไว้นิดนึงแล้วเราก็จะลูบขาเอนไปข้างหลังนะคะก็เหมือนเดิมหายใจเข้าทางจมูกนะคะตอนหายใจออกเราก็จะเป่าปากออกเบาๆยาวๆเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูนะคะก็ตอนก้มเสียงจะอู้อี้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะค่ะก็ หายใจเข้านะคะเราจะลูบขาก้มไปข้างหน้าแบบนี้นะคะข้อศอกตึงๆนะคะก้ม นะคะกลั้นหายใจไว้นับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกทางปากเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลังแบบนี้พุงตึงๆเงยคางขึ้น ครั้งที่1นะคะปิดปากหายใจเข้าลูบขาก้มไปข้างหน้า กลั้นลมไว้นะคะกลั้นนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกทางปากเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลัง แบบนี้นะคะเป็น2นะคะ อาจารย์จะทำให้ดูสัก5รอบเนาะนะคะเมื่อกี้เป็นสาธิตท่าทางนะคะก็คือเนื่องจากSKT เราจะเป็นการควบคุมประสาทสัมผัสนะคะทางตาจมูกลิ้นสัมผัสแล้วก็เคลื่อนไหวนะคะก็จะให้หลับตานะคะแล้วก็เคลื่อนไหวช้าๆนะคะก็เริ่มต้นก็จะหลับตาลงอาจารย์จะสาธิตสัก5รอบนะคะค่ะ ก็จะหลับตานะคะหายใจเข้าทางจมูกลูบขาก้มไปข้างหน้าค่ะ กลั้นไว้ค่ะ กลั้นนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลังพุงตึงๆนะคะเงยคางขึ้น ครั้งที่1ปิดปากหายใจเข้าค่ะ ลูบขาก้มไปข้างหน้าเข่าตึงๆนะคะ กั้นลมไว้ ข้อศอกตึงๆนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลังค่ะ ครั้งที่2ปิดปากหายใจเข้าค่ะ ก้มไปข้างหน้า กลั้นลมไว้ค่ะ กลั้นนับ1กลั้นนับ2กลั้นนับ3ผ่อนลมหายใจออกทางปากเบายาว ครั้งที่3ปิดปากหายใจเข้าลูบไปข้างหน้าค่ะ กลั้นหายใจนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลังค่ะ พุงตึงๆนะคะ ครั้งที่4ปิดปากหายใจเข้าค่ะ ก้มไปข้างหน้ากลั้นลมไว้ค่ะ กลั้นนับ1นับ2นับ3ผ่อนลมออกทางปากเบายาวลูบขาเอ็นไปข้างหลังค่ะ ครั้งที่5เสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วต้องทำ30 รอบนะคะ เมื่อครบ30ก็จะนอนนะคะ สบายๆหงายฝ่ามือขึ้นนะคะ แล้วก็เป่าปากออกเบายาวนะคะ ปิดปากหายใจเข้ากั้นลมไว้ค่ะ ผ่อนลมออกทางปากเบายาวค่ะ ครั้งที่1ปิดปากหายใจเข้ากั้นลมไว้ค่ะ ผ่อนลมออกเบายาวนะคะ ครั้งที่2ปิดปากหายใจเข้ากั้นลมไว้ค่ะ ผ่อนลมออกเบายาว ครั้งที่3ปิดปากหายใจเข้ากั้นลมไว้ ผ่อนลมออกทางปากเบายาวค่ะ 4นะคะ ปิดปากหายใจเข้ากั้นลมไว้ ผ่อนลมออกเบายาว ค่ะก็จริงๆแล้วต้องหายใจนอนท่านี้หายใจประมาณ10รอบนะคะแต่วันนี้สาธิตก็จะเป็น5แล้วก็จะค่อยลืมตาแล้วก็ขยับนะคะก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับท่าที่3นะคะ SKT 3ค่ะถ้าสนใจก็ไปดูได้ที่มหิดล Channel นะคะค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ชมอาจารย์สาธิตท่าที่3ไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองจริงๆต้องทำทั้งหมด30ครั้ง
ใช่ค่ะ
ทำอย่างนั้น30ครั้งแล้วก็มาเป็นท่านอนเป่าปากอีก10ครั้ง
ใช่
แล้วก็อาจารย์สรุปแล้วว่าอันนี้ควรจะต้องทำสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นโรคเบาหวานโรคความดันแล้วก็มีไขมันหน้าท้องนี่คะโดยเฉพาะตัวดิฉันเองเนี่ยอาจจะต้องทำวันหนึ่ง2รอบเช้ารอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่งก็จะได้ผลค่อนข้างดีนะคะสุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรไหมคะกับท่านี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับท่านี้นะคะก็เหมือนกับ SKT ท่าที่7หรือว่า SKT ทั่วๆไปนะคะก็คือต้อง หายใจเข้าทางปาก หายใจเข้าทางจมูกโทษทีค่ะแล้วก็กั้นลมไว้จากนั้นเราก็จะหายใจออกทางปากนะคะผ่อนลมออกเบาๆยาวๆหายใจช้าๆนะคะแล้วก็จดจ่อกับลมหายใจไม่สนใจเรื่องใดๆเนาะทำในที่อากาศถ่ายเทนะคะแล้วก็ คนปกตินะคะก็20ลมหายใจก็พอนะคะทำวันละครั้งพอเพราะว่าท่านี้มันค่อนข้างหนักนะคะจะใช้แคลอรี่ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้าคนป่วยก็แนะนำให้เป็น30รอบลมหายใจเช้ากับเย็นเหมือนที่อาจารย์วรวรรณบอก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะก็หากว่าคุณผู้ฟังหรือว่าคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยในสาระที่นำเสนอนะคะหรือว่าที่จะต้องการที่จะติชมรายการค่ะก็สามารถส่งอีเมลมาก็ได้นะคะที่ nuradio107.25@hotmail.com หรือว่าที่ Facebook นะคะ NURADIO นเรศวรค่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้ทางใต้นะคะทางใต้ของคลิปวิดีโอที่เราออกไปนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะก็ดิฉันแล้วก็ทีมงานนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมรายการมาโดยตลอดค่ะสวัสดีค่ะ